สบายดีป้าลุงวัดสุขุสุขคนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิเป็นแม่ค้าขายมะม่วงเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> อ่ะ กราบมาก่อน แม่ซี่ขายม่วง โอ้ ดอกไม้เจ้าว่านี่
เออ หักได้ดอกหนึ่ง เอาเงินละ
ใกล้สิได้กินแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่จ้ะ มาเนาะ เอาสิ
ใครมาซื้อนะ
เอาอันพ่อสาวอันอย่างนะ พ่ออย่างนะ เออ เอาสิ ตัดถิ่มบ้าง อันนี้มัน มันไม่ได้สิเป็นแม่ค้าขายมะม่วงแล้วจ้า เพราะว่าไว้สุกกะมันบ่พอสิได้กินแหละ ตะลงเลยเนาะ มื้อนี้สาวเงินบ่อยู่ สาวเงินพาอ้ายเพิ่นไปหาหมอ
เอางัวมันโหลดนะ
ไปเสือนักง่วงมันติเฮ้ย
นี่ว่ามาเอา
ในตู้อะ ตื้มให้ลาวในเด้อเพิ่นว่า
โดน
อันเรามาเอาเองเพิ่นว่า โอ้ บ่ต้องห่วงว่ะ ระดับข่อยขาย จะเกินโลอีกเนาะ หลายอยู่ม่วง แต่อันนี้จะเป็นม่วงส้มเลยเด้ เนาะ
อ้วน อ๋อ นี่อ้วน ตัวนี้อ้วน สองหมากนี่
แล้วแต่ปลาลง
นี่หมากนี่อ้วน เออ ง่ายเลย กินแซ่บ
ตัวนี้สิแซ่บ ตัวนี้แซ่บ
อ้วน มันหลายต้นเนาะ มันก็เลยจักสิเป็นหมากตัวใดแซ่บ ตัวใดบ่แซ่บพี่น้อง ได้แล้วบ่ นี่อ้วนหมากนี่ไงแฮะ ถึงว่านี่
บ่
อันนี้หมากเดียวนี่
มันเกินละ สิเกินแล้วล่ะ ไป พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โลหนึ่ง
ตามสิกิน เหลือโลอีก เอาเพิ่มอีก คนเก็บกับเฮาเก็บเอง ไป โอ้ ร้อยจ้า เอาแค่สองต้น สามต้น นี่ม่วงยังแก้มแดงบ่
แก้มแดงไม่เอา
ต้นนี้นะ มันกรอบอยู่แต่ว่าหนังมันหยาบ มาอีกแล้วก็สิมี
กินได้สั่งกับปั้น
ผักมันคือโบนั่นเนาะ
มันเบิดยามมาเลยว่ายัง
ต้นนั้นบ่ เอาใส่ เดี๋ยวโลอีก ผักข่อยงามจ้ะ
ตายไปเลยดิ มันข่อยน่ะกำลังงามน่ะ มาสร้างงี้เนาะ
เข้าใจเพิ่นพี่ชัน
พูน
อย่าได้หายแล้วเด้อ
เออหูอยู่ ไหวสิแต่เราเบิ่งซื้อ
เดี๋ยวจะฮอดโลกครึ่ง
อ้าว
เอา
อันนี้บ่ เอายัง
เอาน้ำแข็ง
เอาแกงเอาบ่บ่
บอกว่าปัดไปหนึ่งเบิดเลย
อืม
ของประตูได้นี่นะ
ประตูว่าไป
ของประตูไม่ของเฮาเหรอ
อันนั้นก็
เจน
การขายนมเด้ออันหนึ่ง
นมยัง
ป้าเวทมาค่ะ
เจเลย
เบิ้งค่ะ เบิ้งค่ะ เบิ้งค่ะตุ๊กตาน้อย
เวลาเขาจับบ่มาบุญว่าวัด
ย่านทีนี้ข่อยลูก
ถั่วไปเลยดิ ถั่วไปเลย ไม่แค่ไว้หรอ เออตบไปเลยว่ะ
จับบ่
มาเจเนาะไม่แค่ไว้น่ะ
เราจับบ่เนาะ
เจ้าเรียก
มีแต่หมู
อืม
คนลาว ตาตา
เจ้าได้จ้า
ว้าวพุ่นน่ะเต็มรถมึงไปที่ไหนเด้ ตลาด ตลาด ไปส่งเขาไปไทยบ่
เออแม่ได้ไปเปนะ
อืม
ลูกหลานอยู่ในงาน บุญแล้วล่ะไปบัดนี้
ส่งเขาไปไทย
ป้าครับละเลี้ยงหลานเริ่มมานี่
โดย
ยิบสินกัน
โดย
ไม่บัดเชิญเธอนะ
อืม
คุณค่ะ
ที่เกิดบอกฉินแล้วเนาะหัวขาดมาเลย
ฝากไว้ที่เทค
แล้วมัน
เออเอาสินตัวยุ่งนะนะ
แล้วมือเอาฉินแล้วเลยเราจะไปเลยไป
ยื่นเลยมา
กันเลย
ของแม่
เอาเงินเราไปเลย
เอาเงินไปแล้ว
ไปแล้ว
นี่ตามนี่กูจะโทษตาม แล้วภาษาเบิ่งโทรศัพท์น้ำหลังแล้วก็บอกอยู่เพิ่นน่ะบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์
แล้วบอกอยู่ว่าสิพาข้ามไปเป่าแล้วว่าหัวหนูหัวเป็นพีหัวเป็นตุ่มบ่คือพีแล้วเป็นพี
อืม บ่เป็นพี่
ไปเป่าวัง
พีได้ยังมันทันได้ชุกเนาะ
แล้วว่าไปเป่าวังน้ำยา รักษาอันทุ่มสามเข้าไปแล้วบางมันเคยไปปวนแล้ว
เป่าแล้วบ่นะเป่าตุ่ม
อืม
ได้แล้วบอก
บ่
เมื่อไปหาหมอเนี่ย
เอากระโมกระโมเป้าไว้เบ้เขาบอกโมชุดวะ
อืม
ถูไปยังน่ะ
ไม่ได้ยากเลยอยู่กับเจนนะ
มันชงขาด ไปชงเลยค่ะ
โอ้ ยลูกแม่ใบส่งขาดไปว่าบัดอันนี้
อืม
ชงเลยพีมาเล่นน่ะ
เออ
ชวนมือถึงไปกูจะได้
<laughs> ลืมเราเลย
บอกอ้วนกินอ้วนไปขายน้ำแข็งว่ะเดี๋ยวเราว่ามาเอาม่วงได้ม่วงม่วงเอาบ่งุ้งกันได้เอาบ่ ขายน้ำแข็งมา
บ่ยาเราสั่งมาเงินได้
อ่าทำ
ไอ้ดิโก้สั่งมาเงินเห็นอยู่เห็นคอมเมนต์อยู่
อืม
ไอ้คืออันนั่นน่ะคือสั่งไว้เลยคือเอาปากกาลูกเนี่ยเพ่ง
ทำหนึ่ง
เออ ยันขาดเงินพูดกันนะ
เงินสั่งเมื่อพุ่นวะเนาะ
เออ
ทำมาเอา เก็บค่ะ
ถอยไปไกล
เฮ้ยถอยเลยตกคลองเลย ตกคลองแล้วตกคลองแล้ว อ่ะตกคลองเร็ว เฮ้ยเห็นย่านเด้อย่านเด้อย่านเด้อเห็นได้ย่านนะ
อุ้ยอุ้ยเห็นยันอยู่ลูกเห็นยันอยู่อ่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งป้าเช็ดให้พ่อเนี่ยเบิ้งเบิ้ง
ไหนแล้วพวกมันทันนอนมันจะมา
ตึงตึงตังตึงตึงตังตึงตะตึงตังตะตึงตังตึงตะตึงตังอ่ะพ่อนะแม่น่ะ
มันนอนน้ำละหานี่
เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อเฮ้ยเฮ้ย จังเลย
บอกมันก็เด้อจังไปมันยังมาหา
เฮ้
บอกมันเห็นมันก็จ้างมันใครแน่ก็จะทางไปเลย
ย อืม อืม
นี่ เอาขึ้นตะลุดนะลูก
ให้มีหมู่อยู่รถอยู่อยู่
ขึ้นตะลุดลงละ
เล่นเล่นน้ำมันด้วยรถเนาะ
มันได้มันนอนเด้ตื่นมาบอกไปพ่อไปห้องว่าแม่อยู่ในห้อง
บ่แม่นเพิ่นอยู่ในติ
เออ
ตึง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 เจนตึงตึงตึง
อย่าตีไอ้รถเด้อ
ทางแม่บอกนะ ก็อ้วนบอกนะ
อืม
คอยไปย่านไฟเขาลงนะเขาห้าเลยเช้านี่
อืม
คอยไปเรือไฟเขาลงเขาลุบไล่พวกเฮงเดียว
นั่งวัดแถวนะ มาเด้อแมวเด้องูใหญ่เด้อ หมุนไปให้นะยุกยุกไปนะ
นะเปิดประตูบริษัทไว้ไหนเนี่ยเปิดไฟนะ
งูใหญ่งูใหญ่
ให้ป่ะนี่ไปแม่ไปวัด
กูน้ำรถขาวนะ
โอ้ ไปชุกมาไหมจัง งูใหญ่มาเร็ว
ควรจะขึ้นแล้วไง
อืม
เห็นแต่หัวเรียบร้อยเลย
ฮ้อนเลยว่ะฟันฮ้อนก็โอ้ตายแล้วอะสิ
เดือนสองมาให้กลัวนี่เจ้าอ่ะ
ไม่ไหวนะแบบนี้
ไปงั้นเจ้าอยู่แต่ในเฮือนอยู่หรอ
เนาะ ไปงานสิไปได้บ่แบบนี้ ตอนแรกว่าทำมื้อนี้มันเป็นวันจันทร์มื้อนี้นะย่านบ่ได้ไปเยอะว่ะย่านจะไปส่งแต่ช่องเขาแล้วว่ะ มิดดองพอแรงส่งช่อง ก็จะบ่ได้ไปแล้วอ่ะ ว้า ฮัลโหล
มันไทยได้มันแห้งมันก็แห้งเนี่ย โยกมันแห้งเนี่ย
มันจนชิบโยกพุ่นแล้วแบตเบิดเลย แบตเบิดเลย มันปากได้ก็ดีนะ แบตเบิดเลย บืน พูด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  เอิน
เอ็งก็ไปขี่ก็เป็นจากอะไรโอ้ย
ห่อนแห้งแท้วะ
ป้าพอดีอยู่ซ้ำนี่
พอดีบ่
พอดีป้า ฉันป้าเหือป้าออกได้เหือป้าบ่ได้ออก จะหอดเหือจะออก
ห่อนแล้วเอา
เราห่อน
ห่อนบ่ไหว
ป้าบ่ได้ออกว่าเหือป้าอ่ะ
ไปสิตายแล้วไปสิ ห่อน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 เกิน มาแล้วเอาเงินมาแล้ว
หมู่คือกายเออเมื่อเอารถ
เห็นป่ะขี่ไปนั่งซื้อเนาะ
<laughs>
เอ้าอ่ะบอกข้าไอ้ข้าไปมันก็เป็นทุกข์ใช่เดี๋ยวเคยบัวนะ
เอาอันหมอนั่นบุอ้าวเนี่ยเนี่ย
ยังไปนี่น่าจะชีไปได้
แน่นอนนะ
เออ
นอนนะ นอนนะมึงเนี่ย
เออพลังลุกไม่ได้เอาพลังต่ำมาเนี่ย เห็นได้ป่ะเนี่ย เอาออกได้เอา
เอ้าบัดนี้ค่ารถบัดนี้ เฮ้ย แต่สั่งเด้ สั่งเด้สั่งเด้
ตีทับไป
อ้า หมู่เพิ่นอ้า โพดโพตีนครับบัดนี้ โอ้ย เบิ่งเบิ่งเอาตีนเปิดอีก
ตีนเปิดตีนปิด
ป้า ว่าน้องเจน
ลื่นไหลมาให้ยืน
ขึ้นนะ
เฮ้ย
จ้า อ้า อ้าหน่านะ มือกดมันบ่ไหวดิบ่เหมือนกระเจียกขี้น้ำ เก็ดนั่งเอาอ้า ชัด คนที่ช้าง
รถคันนี้รถคันนี้สิเทได้นี่
เนาะ
ป้าเบิ่งคักแล้วป้าล่ะยังลูกหลานเด้
มีจะเก็บนะมันขึ้นไปมาเปิดให้หาย
แม่มันสีกระบุบกระบับสิติ
นี่เลยนะ
จับมันห่อนจับสั่นจับง่ายอย่างสิ เอาวิวแม่นสิได้เมื่อยช้ำเอาจันนี่ ไปรถน้ำล่างก็แม่นมันฉีดินฉีดอง อันนี้นั่นบ่ได้ว่าบ่จักตีนบ่จักมือ
ทำแน่เขาเอานะ
เอาตับโคกเลยลูกหลานแม่
ตำหุ่งนี่
ตำหุ่ง
ตำหุ่งนี่
ตำหุ่งถามไม่อ้วนไม่อ้วนสิมา
ตำหุ่งไว้
กินน้ำที่หลังนอนข่อยก็ได้ลาย
ลายแล้วมันอึ่งมันนั่นนี่ผ่าเงินคือมาวางไว้นี่นี่คือมาให้ตู้นี่
เอาประตูกับบ่มาเอาอะ เอาเงินขายม่วง
เงินขายม่วงแล้วอะ
เงินให้เราใช่เราทีนี้
ไม่ได้ไปชวนเนาะ
เอาให้เรา
ไว้เราซื้ออัน ไว้เราพอเราไปรับหลานเราพอเราซื้อของเล่นให้หลานแล้ว
เอาหลานเราเห็นกันหลานเราแหละเอาค่ะ
เออ
เติมน้ำมันได้เลยแต่ละเดือน
มีแต่นั่งวิวแล้ว
เออเมื่อนั้นก็มันก็มีเอาชื่อขนม
เออ
เฮ็ดของบิวแล้วนี่บ่ได้บิวชื่อขนมได้
มันหูจักจงอีกไร จักผืนว่าของเธอน่ะ เบิ่งอ่ะ งามบ่
งามตัวชิ้นนั้นได้ตัวนั้นได้ตัวที่ป้าถามตัดบ่ได้
นี่แหละ
อันนี้บ่
ปึ้งแล้วค่ะ
สิบ่มีตีนบ่แม่นสิบ่มีหัวมีหัวนี่ล่ะไปตู้นี่ล่ะเขาบอกนะ
อ๋อ เฮ้ยมันสไตล์มัน
เออกะเดียวกันทั้งนี้ไม่ใช่
สไตล์มันอันนั้นยังค่ะ
เสื้อแต่ดุ
อ๋อ
เด้ลูก
เดี๋ยวเพิ่งเห็นเองชวนเนาะทางไหนของตี
นั่นน่ะสิสาวชอบเป็นสบายนุ่งนี่เอา
งามอยู่ไหน
งามอยู่บ่ได้ว่าบ่งาม
อ๋อเอาไปใส่ค่ะมันเอาไปใส่ก่อนแหละ
แม่สิไปยิบลูกกับไปกบลูก
มันเอาไปใส่ก่อน
ไป
อย่าเฝ้าคลิปเพิ่นยังบ่ได้
ยังบ่ได้ เอาแค่ไปเสร็จไป
เออกากะเลียเนี่ยเด้อ
โอ้ยยังดี
อย่าเลยเจ้าไหนเจ้าไหนเจ้าไหนเพิ่นไปเงียบไปว่ามีหยังเขียวๆอันนี้วะเลยฮะ เออตายว่ะ
ข่อยนะว่า
บ่
ข่อยคนเศร้าเลยบ่แก้มาเลย
คนก็จับดี เสือไปช่างมีแต่ขี้ดังเนี่ย
เดี๋ยวแม่เขาบอกว่าสะท้อนเขาเชื่อไฟได้เดี๋ยวมึงได้เดี๋ยวสิได้
ป้าถ่าเด้อบ่ต้องไปคอห้องเด้อ
คอแล้วก็มันเห็นอยู่ที่
เด้อแม่ไปยิบสิ่งกันเด้อ
มันนั่นมันนอนแล้ว
นอนเกียวแท้
แล้วป้าจะออกเห็นมัน
เอาไว้หันแล้ว
หายได้เหมือนหมุนนี่
หายังมาให้ป้าหายังมาให้ป้านะ
ผัดสิไปละขอเงินมาเจ้านี่ แบบไอ้ทิศได้ ถ้าว่าแม่อันแม่จะไปใช้นะไปแล้วขอเงินแน่
นี่มันไปให้ไปตู้เฉยมามา
อ่ะขาดได้ฮะ
ให้ป้า
ขาดได้ฮะขาดได้ฮะมันฉีกอะฮะ ชิบไปแล้วค่ะมันว่ะ
พี่ลูกแค่นั้นเนาะ
ของเนี่ย
ยกกระเป๋าแม่มันหาเงินเขาแม่ได้อ้วนว่าดิ
เวียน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 หาติโอ้เนาะ แบบบ่มีสิบบ่ติ
ไม่ซิกระเป๋านี่นะ
มึงได้ไว้
เบิ้ง
ไปหาอีหละลูก
เบิ้ง
นี่แน่วะเนี่ย
เอาล่ะกุ้มเด้อเด้อ
ไปกอดไม่ตู้เชย
แม่นะแม่นะแม่ไปนะ
ถามดูถามป้าอาจจะแป้วป้าสินะ อาจจะแป้วสินะ
เดี๋ยวนี้
มาแล้ว
แหมอยากหยอกเขาอยู่ก็ได้
ไปให้นั่งมาดุมา
เบิ่งนี่
อยู่นะป้าเลยเออ อยู่ในตู้เออ มันไปป้าเลย
แจ๊ะ ใช่อะเอาเงินน้ำเขาเขาบ่ให้บ่ลูก บ่ให้แล้วเขาตัวยันเขายันตัวฉีกทิพย์นะถือเกิบเบิ่งนี่
คอให้ที่เอาแบบ
อ่า สิออกจากบ้านขอเงินคือไอ้ทิดบ่ ไอ้ทิดกะของแต่แม่สิออกแม่เงินแล้วแหละ
จะมีผู้ขอแล้ว
เออว่าเป็นหยังทิดว่ะ บอกว่าทิดเป็นหยังเวลาแม่ออกจากบ้านเป็นหยังคือขอเงินรถเอ้าพระเจ้าไปแล้วเขายันเจ้านั้นมา
เออเป็นก็
เออ
แล้วเนาะ
ออกจากปั๊บแล้วก็แม่จะไปได้นะให้ได้เงินนะว่า เอา
แม่ไปแล้วจะคำดึงมือตีเพื่อสิบ้าตีแล้วเลย
ขอได้เงินน่ะแล้วแหละ
ตื่นออกมาลงตื่นออกมา
เอาลงลงลง
เอาเอ้ยกล้วยเขาน่ะ
ลงมาลูกละลงหนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม เฮ้ย คัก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 
ตาไม่ได้เบิ่งในทางแนมหมู่เลย
คักกันนี่
เบิ่งเบิ่งหมู่
เออนอนคักได้เชื่อนะดุเยี่ย เออ ผู้ลมเย็นมาก
เดี๋ยวขี้ดำเลย
จกรู้นอนนะจกนอนตรงนี้ใช่นอนนะ นอนนอนนอน ไปเลยดิน้องอะนาง เออปั่นฉะนั้นปั่นผมนะฮะ
เอาเห็นแต่ฟังเสียงมันนะ อยากข้างก็ได้น้องก็ได้
พอดีพอเบียงแน่เนาะ
อืม
คืนนี้บ่
ฮอด11 โมงบ่
เรียนโมงคืนนี้
อืม
เนี่ยกูเบิ่งนะว่าใหญ่ตื่นได้บักนั่น
เอาเป็นไงจืด
มันออกมันใช่ขี่มันใช่จะใหญ่กว่านั้น
น้ำช่วงเด้มันช่วงบ่
ขนุยหูขี่มันเทียนอยู่ปานนั้น
ยันคือลุยเพลงเนาะยันออมช่วงเจาะออกช่วงเนาะ
เขาจ้อเลย
ยันแบบนี้แบบ
เจ้าระบายได้ของเจ้าประเภทของมันออกนี่
เห็นบ่ลุยเพลงกับต้นเท้าผ่าตัดแล้ว
เริ่มพอที่2-3 ปีจะ
มันหาคนตัวน้อยคนบ่ใหญ่
ใหญ่
เขาคิดว่าหมอนตัวน้อยๆนั่นแหละแงะๆอะไรบ่แม่นเนาะ
เห็นว่าบ่เตียงมันเนาะ
มันคนละคนเออ หลายคนดิอันนั้นนั่นจ้ะ เอาคันคักได้ชุดน่ะป้าที่เด้อเรืองเลย
ไปเปลี่ยนแล้วนะเดี๋ยวเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนให้แม่ใบตุ๊ก เอาตัวใหม่
ไปแซ่ไว้เด้อ
โอ้ยค่ะ แซ่ไปได้เจนเอาดิใส่ใช่พ่อบ่บ้านดูดิใส่ไปใส่ มันบ่แม่นแพ้ผ่านไปแล้วพุ่นน่ะ
แม่ อุ้ยงูใหญ่เฮ้ย งูใหญ่
เอาชุดมาใส่เอาเสือมาใส่ให้เด้อ
อย่าดึงอย่าดึงเจ็บอย่าดึง มาแม่มาแม่ไปเอ้ยมาเก็บเอ้ยเลย
เจ็บเจ็บ มา
มาแม่ออกให้
คันหัวบ่
นี่เฮ็ดหมุดครบ เอี้ย เออเอี้ย มันเอาไปเลยเอ้ยรถขี่รถไปรถไป ไปขี่รถขึ้นรถด้วยฮะบุญบุญขับรถด้วยบัดแป๊ดเราจักประตูบริษัทให้ ป้าต้องนี่ขี้ดีนะ อ่ะขึ้นมาพี่เด้อ
ว่าจะเรามันก็ตีนทับอยู่ได้เลย กินนี่อะตีนทับ
ดื้อเพิ่นตีมือว่าไหนนี่
อะตีนปิดอะตีนเปิดเลยกินนี่นะแต่เจนี่อะเฮ็ดคักแล้วมึงบัดนี่
มึงในหัวติดเอื้อยได้เหยียบมันหนามันนี่ได้ขี้ตม ไอเหยียบแล้วฮะ มอดซะ ก็ลง
มันบ่แห้งเลยไฟมันอ่อน
ไผสิเบิดแล้ว เอาขี่ไว้ให้ลูก
ฟังเพลงฟังเพลง ฟังเพลงมัน ตายเด้อ เปลี่ยนเสื้อปะ
เปลี่ยนเสื้อปะ บ่เปลี่ยนเออบ่เปลี่ยนอันนี้ยาค่ะนุ่งอันนั้นนุ่งมันบ่
จ้ะอ่ะใส่ด้วยใส่แว่นตาด้วยอ้าตัวเสือสีชมพูอันนี้ป้าวันนี้ป้ามือน่ะ
ตากสีชมพูติ
เฮ้ย หมูน้อยโพดนี่ห่าน โอ้ได้ได้นี่ แว่นตาได้ ใครชอบใส่ ชอบใส่สีบางชอบ ใส่เครื่องมาเด้อ ขี่ไปเลยไปนี่
ไปเลยเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องไอ้คลิปนี้กะ ขอตัวไปแล้วสบายดีและสวัสดีวัทุกคนทุกคน